สนับสนุนโดยมือถือ iMobile 3G ธอส.เปิดโครงการสินเชื่อบ้านอนุมัติด่วนภายใน 7 วันทำการ สิ้นสุด 26 มีนาคมนี้
พี่บอกว่าคู่แข่งเป็นเรื่องดีนะ คู่แข่งเนี่ยทำให้เรามีชีวิตชีวา คู่แข่งทำให้เราไม่เฉื่อย คู่แข่งเป็นเพื่อนกันได้ คู่แข่งไม่ใช่ศัตรู
ถามจริงๆครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับไอ้5 ล้านคนที่กำลังบริโภคกิฟฟารีนอยู่มีไปถึงต่างประเทศบ้างไหมครับ
5 ล้านคนนี้เฉพาะในประเทศไทยนะคะ แต่เราส่งออกไปประมาณ 30 ประเทศทั่วโลก
เนื่องจากว่ามันเป็นเครือข่ายเดียวในโลกใช่ไหมครับเราสามารถเอาเครือข่ายนี้ไปบอกคนอื่นๆในโลกต่อไปได้ไหมครับเอาไปเครือข่ายนี้ไปไว้ในประเทศจีนเครือข่ายนี้ไปไว้ในอเมริกาได้ไหมครับ
ค่ะ เวลานี้นะคะต้องบอกเลยว่ามีคนติดต่อเรามาหลายประเทศมากเลยนะคะ จะขอ license กิฟฟารีนไปในอเมริกาในอะไรแต่เราเนี่ยยังไม่กล้าไปหลายประเทศมาก ด้วยเหตุผลที่เรียกว่าถ้าเราตามไปดูแลเขาไม่ได้เนี่ยเรากลัวแบรนด์เราจะเสียกัน
ครับ
เราไม่อยากจะไปเร็วมาก เพราะว่าเราอยากจะดูแลแบรนด์ของเราให้ดี และเราอยากจะเลือกผู้ที่แน่ใจว่าจะสามารถดูแลแบรนด์ของเราได้
และตอนที่คุณหมอทำธุรกิจอย่างนี้มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับที่รู้สึกว่าเป็นผลกระทบต่อสภาพจิตใจเราพอสมควรเลย
ถ้าถามตรงๆวันนี้นะคะ พี่ไม่เคยกลัวอะไรเลย เท่ากับความไม่มั่นคงทางการเมือง พี่มองว่าเศรษฐกิจไม่ดี พี่ไม่กลัวกำลังซื้อไม่ดีเราสู้ได้นะคะ แต่เรามองว่าถ้าเมื่อไหร่บ้านเมืองไม่เรียบร้อยถึงขนาดจลาจลเนี่ยไม่มีธุรกิจไหนอยู่ได้
ทราบว่าจริงๆแล้วพี่ต้อยนี่ทำมูลนิธิด้วยเหรอครับ
พี่มีกองทุนค่ะ มงคลปิยะสุพรรณกัลยาที่ส่งเด็กผู้หญิงที่กำพร้าพ่อแม่เนี่ยเรียนหนังสือ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เกิดขึ้นได้ยังไงเล่าแล้วจริงๆวันนี้ยังสะเทือนใจอยู่นะคะ
ครับ
ตอนที่เป็นหมออยู่ที่คลินิกนะคะ ก็มีนักคนไข้คนหนึ่งเข้ามานะคะ หน้าตาเนี่ยสวยเหมือนนางฟ้าแต่เป็นทุกโรคเลยนะคะ ทุกโรคที่เป็นโรคที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์พี่ก็ถามว่าน้องบอกหมอมาหน่อยซิน้องทำอะไรเนี่ย
ครับ
เขาก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าหนูเป็นผู้หญิงบริการ ก็บอกหน้าเขาหนูสวยอย่างนี้หนูทำไมมาทำงานอย่างนี้ล่ะ
ครับ
บ้านอยู่ไหนอ่ะเขาบอกว่าหนูอยู่เชียงราย
ครับ
แล้วหนูก็ถูกเขาหลอกมาเขาก็บอกพ่อแม่มาว่าจะเอามาทำงานบ้านแล้วก็เอามาขาย
ครับ
ตอนนั้นมันรู้สึกสงสารมากเลยนะ ก็เลยบอกว่าหนูประเดี๋ยวหนูเนี่ยเดินออกประตูหลังนะแล้วพี่ก็ให้เงินเขาไป500แล้วบอกว่าเอาไปที่บขสนะหมอชิดแล้วขึ้นรถกลับเชียงรายไม่ต้องกลับมาเลยนะหนูไปเลยนะ
ครับ
เขาร้องไห้เลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าหมอคะหนูดีใจที่เจอคุณหมอแต่ว่าหนูไปไม่ได้หรอกค่ะทำไมล่ะคุณหมอลองดูที่ประตูสิครับมีแมงดามาคุมเขาเนี่ย2 คนมองไปก็เห็นขากางเกงผู้ชายอยู่2
ครับ
คู่เขาบอกว่าถ้าคุณหมอปล่อยหนูกลับไปคุณหมอน่ะตายแน่หนูคงต้องเลือกชีวิตแบบนี้แต่หนูก็ดีใจนะคะที่เจอคุณหมอแล้วเขาก็กลับไปพี่ก็มองตามหลังเขาไปตลอดทางเลย
ครับ
นี้แล้วพี่ก็เลยคิดไงว่าวันหนึ่งถ้าเรามีเงินนะเราจะส่งเด็กผู้หญิงเรียนหนังสือให้มากๆเลยเพราะเรารู้ว่าเด็กผู้หญิงที่ไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยจะถูกเอาเปรียบแค่ไหนนะคะ
ปัจจุบันคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จยังครับ
ก็ในระดับที่พี่คิดว่าดีนะดีกว่าที่พี่คิดไว้แต่ต้นมากๆแล้วก็พี่ก็ว่างานที่พี่ทำก็คงเป็นงานที่จะทำซ้ำๆตลอดไปอ่ะคือกิฟฟารีนก็ต้องเติบโตนะคะเพราะว่าทุกคนต้องการรายได้ที่มากขึ้นพนักงานก็ต้องการรายได้ที่มากขึ้นนักธุรกิจก็ต้องการรายได้ที่มากขึ้นหน้าที่ของพี่ก็คือผลักดันแบรนด์ให้เข้มแข็งให้คนไทยมองว่าแบรนด์ของกิฟฟารีนเป็นแบรนด์ที่ไม่ทำร้ายเขาเป็นแบรนด์ที่มีผลิตภัณฑ์ที่ดีเป็นแบรนด์ที่คนไทยสามารถเข้ามาทำได้และมีความสุขมีความอบอุ่นใจและมีรายได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คืองานที่ต้องผลักไปข้างหน้า
มีเคล็ดลับไหมครับว่าควรจะต้องทำยังไงบ้าง
พี่มองว่าถ้าเราเป็นเจ้าของ Product เนี่ยนะคะในฐานะของคนที่คิดจะเป็นเจ้าของกิจการเวลานี้เนี่ยอย่า
อืม
centralization คืออย่ามองที่ตัวเองเป็นหลักอย่ามองว่าฉันมีอันนี้ของฉันดีฉันจะทำไอ้นี้ขายแต่ให้มองว่าวันนี้เนี่ยของที่ตัวเองมีเนี่ยตลาดยอมรับไหม
อืม ครับ
คนซื้อเขาจะเอาไหมให้ดูคนซื้อเป็นหลักอย่าดูตัวเองเป็นหลักอย่างพี่เคยไปที่เชียงใหม่พี่ก็ไปเห็นไอเดียดีๆของผู้ผลิตชาวไทยอ่ะที่ทำอะไรสวยๆเนี่ยเขาทำส่งออกแต่เขาไม่สร้างแบรนด์พี่ก็ถามว่าน้องนี่มันติดแบรนด์อะไรแบรนด์อิตาเลียนทำไมน้องไม่ทำแบรนด์ตัวเองล่ะ เขาก็บอกว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากทำแบรนด์ตัวเองไม่อยากเรื่องมากพี่มองว่าวันนี้เนี่ยคนไทยต้องมี
อืม
vision ของการเป็นเจ้าของกิจการให้มากไม่ใช่ vision ของผู้ผลิตต้องมีความรู้แบบบูรณาการทั้งการผลิตทั้งการตลาดแล้วก็รอบรู้เรื่องของความเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วของผู้บริโภคด้วย
วันนี้เราน่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจประเภทนี้กันพอสมควรแล้วนะครับก็หวังว่าถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้ามีคนที่เขาสนใจที่อยากจะทำธุรกิจแบบนี้นะครับก็อาจจะมาทำกับพี่ต้อยก็ได้หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเขาเข้าใจแนวทางนี้แล้วเขาอยากจะไปต่อยอดที่จะทำธุรกิจของเขาเองในอนาคตวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้อยมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะขอบคุณเฟิร์มมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่ว่านะความสุขที่แท้จริงของคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารวยแค่ไหน แต่มันอยู่ที่ว่าเรายืนอยู่บนแผ่นดินนี้เนี่ยอย่างคนที่ได้รับความรักและความยอมรับที่แท้จริงไหม
การที่จะทำให้ธุรกิจของเรานั้นประสบความสำเร็จและสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนนั้น หลังจากได้ดูชีวิตของแพทย์หญิงนลินี หลายๆ คนก็คงจะเห็นแหละครับว่ามันมีเรื่องของความจริงใจเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดเราจริงใจต่อผู้บริโภคอย่างมาก โดยที่หวังกำไรไม่มากนะครับ แล้วก็มอบสิ่งดีๆ ให้คุ้มกับทุกบาททุกสตางค์ที่ผู้บริโภคเขาให้กับเรามาเนี่ยนะครับ นั่นอาจจะสามารถทำให้เราประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ และอยู่ได้ยืนยาวอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการ THE IDOL คนบันดาลใจแล้วครับ เจอกับเราได้ใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้าเวลา 5 ทุ่มครึ่งทางมโนนายทีวีแห่งนี้ คืนนี้ผมต้องลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
ดีเจอะค่ะมันเป็นอาชีพที่เปิดโอกาสให้ข้างในของคนเราออกมาได้มากที่สุด มันออกมาจากตัวตนจริง ๆ ของเรา เพราะฉะนั้นเราเป็นคนยังไงมันออกมาหมด